พี่สกุนตอนนี้นั่นหนาวแล้วบ้านน้องทางนั้นนั่นหนาวยังพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้เบ่าอย่างน้องมีผู้เบ่าอย่างพี่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธออ้างว่างบ้านพี่สกุนตอนนี้นั่นหนาวแล้วบ้านน้องทางนั้นนั่นหนาวยังพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้เบ่าอย่างน้องมีผู้เบ่าอย่างพี่แค่อยากอยู่ กายไม่เท่าไรแต่เงาใจคิดถึงเธอเธอจะรู้บ้างไหมในตอนที่เราไม่ได้เจอฝันละเมือทุกคำเช้าว่าเรานั้นได้เจออยากให้เธอนั้นขึ้นมาแม่ยามค่ำคืนจะหลับนอนไม่อยากกอดมอนอยากกอดเธอเคยมีเธออยู่ข้างกายแต่วันนี้เธอไปอยู่ไหนยังคิดถึง ฉันหนาวด้วยไม่มีแบบแผนหรือว่าแบบแผนของความรักตัวฉันมีเพียงแค่สองแขนไปคอยกอดเธอในยามจะพักฝันถึงเธอเป็นกิจวัดบรรยายได้มากกว่าสิบบรรทัดฉันฝันฉันฝันถึงเธอในคืนที่หลับตาตื่นมาในความเป็นจริงมันไม่มีเธอคอยเคียงข้างอยู่โดดเดี่ยวเดียวได้ในความเป็นจริงที่อ้างว้างคำทุกคำที่สัญญายังจดจำทุกวาจะ เบ้านพี่สะก้นตอนนี้นั้นนาวแล้วบ้านน้องทางนั้นนันนาวยังพ um> ี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บาวยังน้องมีผู้บ่าวยังพี่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธออ้างว้างบ้านพี่สะก้นตอนนี้นั้นหนาวแล้วบ้านน้องทางนั้นนันนาวยังพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผูเบายังน้องมีผู้บาวยังพี่แค่อยากอยู่ เวลาาาที่เธอ,องวมลมหนาวมาเยือนไปเดือนตุลาเหุไทยหัวใจให้สั่นไหวคิดทอดความหักไปเดือนเมษาที่นองแกว้วตาเลือกทิ่มไปคุ่นเวียนมาบรรจง ที่เงมาเปลี่ยนใจคิดหอดเจ้าลายแต่ผลสุดท้ายเหตุใดแค่คนคอยถามขราวมันหนาวมันหนาวผู้สาวคนใกลก็ใจไอบบอละทุนนวดได้ลูกได้ผัวเราบอกคนใครหรือเป็นจังใดโบกข่านั่งเงาอยู่ข้างกองไฟยังในใจจามีผู้เ่ายังจำทุกอย่างทุกเืนทุกราวเมื่อยามลมหนาวพัดเข้ามาบ้านที่สะก้นตอนนี้นั้นหนาวแล้วบ้านน้องทางนั้นนั้นหนาวยังที่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่า คนตอนนี้นันนาวแล้วว่าน้องกันนันนาวยังที่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าวยังน้องมีผู้บ่าวยังพี่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธออ่างว่างบานไอ้สักคนตอนนี้นันนาวแล้วบ้านน้องทั้งนั้นนันนาวยังไอคิดทอดเจ้าอีกแล้วแต่ว่าเมื่อนี้เจ้ามีผู้บ่าวยัง จามีผู้บ่าวยังอายแค่อยางอยู่ข,ข้างในเวลาที่เจ้าอ่างว่างมานดา้สักคมตอนนี้นัหนาวแล้วมันนองทั้งนนั้นหนาวอย่างไอคิดว่าเจ้าอีกแล้วแต่ว่าเมื่อนี้